หอย ไม่ไหวนะวะมาถึงนี่ได้ไง <laughs> ช่วงเนี้ยมีอาการแปลกๆอ่ะ อยากกินของเปรี้ยวๆเรามานึกดูแล้วนะ ที่ผ่านมาเคยดูป่ะมาดามมดเธียเตอร์ <laughs> love scene เยอะเหมือนกันนะ พระเอกกี่คนแล้ว <laughs> love scene อย่างหนักเลย ไหนๆก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วเข้าไปเลยไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพกัน เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไอ้ ทำไมมาอยู่ที่เดิม แล้วนี่คืออะไรก็วนเวียนอยู่แค่นี้ เข้ามาแล้วไงมาถึงก็ต้องไป ลงทะเบียนไหน ลงทะเบียนไง สวัสดีค่ะ
มีติดต่ออะไรคะ
มาติดต่อตรวจร่างกายตรวจสุขภาพอะค่ะ
เคยมีประวัติที่โรงพยาบาลหรือยังคะ
ไม่มีประวัติที่โรงพยาบาลเลยค่ะแต่ว่ามีประวัติอาชญากรนะคะ โอ้ยยังถ่ายรูปด้วยอ่ะ
มองกล้องนะคะสามารถยิ้มได้นะคะ หนึ่งสองสาม
แต่ว่าคือได้แค่ช็อตเดียวแล้วถ่ายไม่ติดด้วยเมื่อกี้ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ คุณหมอบอกว่าต้องวัดความดันแต่ว่าไม่ใช่ว่าความดันโลหิตหรืออะไร ความดันทุรังนะ เดี๋ยวดูที่ว่าผลออกมาเป็นยังไงเนี่ย
ปกติอยู่
เป็นไงนะ ความดันปกตินะ 988 53 26942ค่ะ นั่น2หรือเปล่า คือว่าไม่ได้สายตาสั้นหรอกผมว่าเป็นที่ขนตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้ทานอะไรนะคะ
ยังเลยค่ะเรารู้มานะถ้าจะตรวจเลือดนี่ต้อง งดกินอาหารมานะ ระหว่างนี้ก็ไหนๆก็ไม่มีคนเข้ามาแล้วก็ ขโมยของหน่อยได้ไหม ขโมยของไปขายแล้วกัน เอามาแล้ว
เก็บนี่ได้ไหมปัสสาวะ
ได้เลยค่ะ
เก็บปัสสาวะแล้วรบกวนเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อกางเกง
ค่ะ
ห้องน้ำตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวออกมาคุยกัน
ปัสสาวะในห้องนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเอาไว้วางไว้ห้องน้ำ
ประเด็นอยู่ที่ว่า จะยืนฉี่หรือนั่งฉี่วะ <laughs> แล้วเดี๋ยวออกมาเปลี่ยนชุดแล้วสวยเลยอ่ะบอกได้เลยอ่ะ เปลี่ยนชุดมาแล้ว โอ้โห เซ็กซี่ปะล่ะ จริงๆจะแก้ผ้าแล้วตอนแรก ก็ว่าแต่ว่าเกรงใจคนที่นี่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห อะไรวะ จิบสักหน่อยไหม จิบชาเออเกรย์แล้ว <laughs> โอ้โหกลิ่นติดมือเต็มๆเลย
เจ็บนิดนึงนะคะมาดาม
โอ้โหถ้าเอาไปสักขนาดนี้ก็ขอไปต้มเลือดสักหน่อยเถอะ
เจ็บนิดนึงเนาะ <laughs> เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าว
อันนี้ไปเอ็กซเรย์ก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ด้านนี้เลยด้านนี้เลย
ประเด็นอยู่ที่ว่ายังมีปอดอยู่หรือเปล่าก่อนเพราะทุกวันนี้ก็ไม่ได้หายใจทางปอดแล้ว
วันนี้มีอัลตราซาวด์
ต้องมืดๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
หน้านี้ค่ะต้องมืดมืดนิดนึงนะคะ
ตรวจช่องท้องไปแล้ว เราจะตั้งครรภ์หรือเปล่า สงสัยต้องไปถามคุณหมอ
ตอนนี้หมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ
ค่ะ รู้ผลแล้ว ขอไปหาคุณหมอหน่อยดีกว่า เครียดเหมือนกันนะเนี่ย คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมาดามมด
ก็มีกังวลนะคะว่า จะตั้งครรภ์หรือเปล่าอะค่ะ
ตั้งครรภ์หรือเปล่าครับโอเคฮะ
ใช่
ถ้างั้นถามประวัตินิดนึงปกติ
ค่ะ
แข็งแรงดีไหมมีโรคประจำตัวอะไรไหม
แข็งมากเลยค่ะก็คือว่าไม่ได้มีโรคอะไรเลยเป็นพิเศษใช่
ไม่มีเลย ถ้าแข็งมากสงสัยจะไม่ท้องนะผมว่าถ้างั้นนะ
จริงอะ <laughs> คุณหมอหมายถึงอะไรอะคะ
ท้องแข็งไงครับ
ใช่ค่ะท้องแข็ง
แล้วมีอาการอะไรไหมปวดท้องอะไรไหม
อย่างตอนเนี้ยค่ะก็เวลาอยู่ต่อหน้าคุณหมอบางทีมดก็จะรู้สึกหวั่นไหวบ้างอะค่ะ
โอเค
ก็จะมีบ้างตรงเนี้ยค่ะ
อาการคล้ายๆผมเลยผมรู้สึกหวั่นไหวเหมือนกันอยู่หน้ามาดามมด
<laughs> คุณหมอหวั่นไหวหรือหวาดหวั่น
ทานข้าวครบ3 มื้อไหมเช้ากลางวันเย็นตรงเวลาไหม
ตรงค่ะเพราะว่า
ตรงใช่ไหม
จะมีคนนำมาถวายให้เลยอะค่ะเป็นแบบว่า
ถวายเลยอ่ะโอ้
<laughs> ปักธูปด้วยอย่างงี้
ปักธูปด้วย กี่ดอกครับ
<laughs> ดอกเดียวเองค่ะ
อ๋อดอกเดียวโอเค
<laughs> ไม่มีสาระเลยอะ
แล้ว เอางี้มาดูผลเลือดดีกว่านะ
ไหนคะ
ระดับน้ำตาลเนี่ยนะครับปกตินะครับไขมันเนี่ยคอเลสเตอรอลได้ 152ค่าปกติไม่ควรเกิน200การทำงานของตับการทำงานของไตนะครับก็ปกติ
ค่ะ
ตรวจปัสสาวะก็ปกติปอดก็สวยด้วยนะครับเนี่ยครับปอดนี่ปกตินะครับสวยงามครับไม่มีปัญหาอะไรสวยงามเลย
คือไม่มี
เขาเรียกว่าสวยงามทั้งภายนอกและภายใน
อะไร โอ้โห
จิตใจก็สวยงามหัวใจก็สวยงาม
แต่คุณหมออยากจะเก็บหัวใจของมดเอาไว้ไหมคะ
<laughs> ก็คืออันนี้ผลจากอัลตราซาวด์ในช่องท้อง
อันนี้ไม่ใช่ลูกของมดเหรอคะมันเหมือน
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่มีครับหมอพยายามตรวจแล้วนะครับไม่เจอครับไม่เจอมดลูกครับ <laughs> ไม่มีครับ
อุ๊ยหมอแรงมาก
ไม่ท้องแน่นอนครับ
ประเด็นคือยังไม่เจอมดลูกด้วย
ไม่เจอมดลูกครับหมอบอกได้เลยครับฟันธงครับไม่ท้องนะครับ
<laughs> วันนี้มดก็รู้สึกดีมากเลยแล้วก็คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของทุกๆคนไหมคะ
ครับก็อยากให้ช่วยหันมาดูแลสุขภาพ กันบ้างนะครับ ที่สำคัญอย่าเครียดมาก หาเวลาให้เหมาะสม ให้ชีวิตให้สมดุลทั้งการงานทั้งการดูแลสุขภาพ ทั้งชีวิตครอบครัวนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้
ได้เลยค่ะขอบคุณคุณหมอมากวันนี้ทำให้รู้สึกว่าได้ความรู้แล้วก็วันนี้สบายใจแล้วต่อไปนี้จะรักษาดูแลสุขภาพให้ดีเพื่อที่จะว่า ใช้ชีวิตช่วงที่เหลือเนี่ยอยู่กับคุณหมอ นะคะ
ได้ครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปหาหมอแต่ทุกคนแนะนำว่า ให้ไปหาหมอผีดีกว่าโอ้โหและนี่คือบันทึกของมาดามมดใน มดไดอารี่
สนับสนุนโดย Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติ